ครับผม สวัสดีครับบ่าวสงกรานต์เนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง <coughs> สวัสดีพี่น้องชาว ที เอ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับ แล้วก็พี่น้อง อยู่ทางบ้านอยู่ทางไทยนะครับเนาะสวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้บ่าวสงกรานต์สิมาเว้า ถึงเรื่องประสบการณ์การทำงาน ในอิสราเอลประมาณเดือนเดือนกว่าๆนี่ ว่ามันเป็นจั่งใดมัน คือบ่มันเป็นตามาบ่อิหยังจั่งซี้เนาะครับประมาณนี้เนาะมื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังครับ ซึ่งหลายมื้อที่ผ่านมานี่บางอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่มีเรื่องราวในมากมาย ใน ที ซี เนาะครับเนาะได้บ่ใน ที ซี ดอกในอิสราเอลนี่ ในอิสราเอลนี่ มี มากมายหลากหลายเรื่องเนาะครับผมแล้วก็ในเพจในหยังอิหยังต่างๆเนาะบ่าวสงกรานต์ติดตามทางเพจทางหยังอยู่นะ ก็เห็นหลายเรื่องครับหลายเรื่อง ว่าสิเป็น เรื่อง เงิน ที่ได้รับนะครับเงินที่ได้รับในแต่ละเดือนนะครับแล้วก็พี่น้องที่มีปัญหาทักเข้ามาหาบ่าวสงกรานต์นี่หลายครับหลาย ในเรื่องการอยากย้ายงาน นะครับอยากย้ายงานถูกนายจ้างเอาเปรียบนะครับนะ นายจ้างหักค่ากักตัวอิหยังประมาณนี้โอ้โหหลายครับหลายหลายหลายปัญหา ปัญหาหลายนะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้สิมาเว้าแต่ของผมก่อนครับเดี๋ยวจั่งสิไปเว้า ไอ้ ปัญหาอิหยังต่างๆมากมายหลากหลายเนาะครับเนาะใน ข้างหน้ากันแล้วกันในคลิปหน้าเนาะครับเนาะคลิปนี้ คลิปนี้เอาของเจ้าของก่อนนะครับคลิปนี้เอาของเจ้าของก่อน สิมาเว้า <coughs> ว่าเดือน ประสบการณ์เดือนหนึ่งนี่ที่ผ่านมานี่เฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนี่คือบ่ ประมาณนี้ สิมาเว้าให้ฟัง การที่เฮ็ดงานนี่บ่าวสงกรานต์นี่ การที่เฮ็ดงานนี่บ่าวสงกรานต์ตั้งตั้งไว้อยู่สามอย่าง สามอย่างที่ผมตั้งไว้นะอันนี้ส่วนตัวนะครับขอเว้าขอย้ำก่อนเดี๋ยวจะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวสิมี เว้าเว้าเข้ามามีนั่นมีนี่เข้ามาอีกนะ คือว่าเว้าเว้าส่วนตัวของบ่าวสงกรานต์ก่อนนะเว้าของผมก่อน คือว่าผมตั้งไว้นี่ เท่าที่มาทำงานเดือนหนึ่งนี่ผมตั้งไว้อยู่สามอย่างครับ อย่างแรก อย่างแรกเลยอย่างแรก ที่มาก่อนเลย คือนายจ้างครับ นายจ้าง นายจ้างที่ผมตั้งไว้นี่ <coughs> นายจ้างที่ผมตั้งไว้นี่คือว่า ออกออกเงินให้ตรงมื้อตรงเวลาส่ำนั้นพอนะครับส่ำนั้นพอ ก็ หม้องผมอยู่นี่ออกตัวไว้ก่อนเลยออกตัวไว้ก่อนเลยบ่ได้บ่ได้หลายกว่าหมู่เจ้าแท้แน่นอนนะครับผมบ่อยากเว้าเป็น ได้เท่าใดได้จักบาท งานดีบ่อ้ายอิหยังประมาณนี้โทรทักหาผมเข้ามาหลายเนาะครับทักหาผมเข้ามาเป็นใดอ้ายเฮ็ดงานจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่อิหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวสงกรานต์เว้าให้ฟังคือว่านายจ้างนี่ ถามว่านายจ้างบ่าวสงกรานต์ดีบ่ มันก็บ่ค่อยดีปานใดครับ ก็บ่ค่อยดีก็หมายความว่าจั่งใดคือบ่คือว่าจั่งซั้น คือว่าเอาเอาง่ายง่ายว่า คือว่า ผมรับได้แหม คือว่าผมรับได้ความพึงพอใจของผมผมรับได้ส่ำนี้โอเคผมอยู่ได้ นายจ้างนี่ถามผู้เก่าผู้เพิ่นอยู่นี่บ่เคยออกเงินบ่ตรง นะบ่เคยออกเงินบ่ตรงออกเงินตรงเวลา นะครับผมบ่เกินวันที่สิบว่าซั้นว่าห่าลางเที่ยก็ออกวันที่แปดแหน่ วันที่เก้าแหน่วันที่สิบแหน่แต่บ่เกินวันที่สิบนะครับเนาะอันนี้คือ ความพึงพอใจของผมแล้วก็ งาน <coughs> ออกมานี่ เงินออกมานี่ อ้าวนะครับมามาเว้าต่อมาเว้าต่อ มื้อนั้นบ่ต้องแปลกใจเด้อครับว่าใส่เสื้อคนละตัวนี่เป็นหยังคือใส่เสื้อคนละตัวนี่บ่ต้องแปลกใจเด้อมื้อนั้นอัดคลิปนั่งอัดคลิปอยู่ ไปบ้านย่างมาชวนถอนครับถอนเดิกนำไปบ้านอีกมื้อนั้นมันก็วันศุกร์เนาะวันศุกร์ พอดีวันเสาร์หยุดงานนะวันเสาร์ผมหยุดงานก็ นำนำเพิ่นต่อนะครับ บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังเอาเสื้อคือคนละตัว <laughs> บ่เป็นหยังครับ เสียเว้าต่อถึงคลิปมาหั้น ฮอดเรื่องเงินนะครับฮอดเรื่องเงินบ่าวสงกรานต์สิเว้าฟังบ่าวสงกรานต์เงินออกจั่งใด เงินนี่นายจ้างนี่ออก ให้บ่าวสงกรานต์นี่ บ่ได้ออกเป็นเงินสดทั้งเบิดนะครับบ่ได้ออกเป็นเงินสดทั้งเบิด มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย คือต้องบอกก่อนว่าอยู่หม้องนี้นี่บ่าวสงกรานต์บ่บ่ได้ตอกบัตรนะครับ ที่ว่าที่ว่าบ่ดีนี่บ่ได้ตอกบัตรแต่ว่าดีดีหม้องที่ว่าออกเงินตรงนะครับออกเงินให้ตรงเวลา บ่เกินเวลาจั่งซี้นะ แล้วก็ออกเงินนี่ออกเงินเป็น คล้ายคล้ายว่าเป็น ออกเงินตั้งแต่แค่ให้เราเบิกใช้ ไปแต่ละเดือนจั่งซี้แหม ผมนี่บ่ได้ไปเปิดบัญชีเลยครับบ่าวสงกรานต์บ่ได้เปิดบัญชีเนาะ ปกติถ้าทางอื่นนี่สิเปิดบัญชีเขาสิโอนเข้าบัญชีให้จั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าอีกจั่งจั่งหม้องนี้ก็สิออกเป็นเงินสดให้เลยจั่งซี้นะครับ ออกเป็นเงินสดให้ให้เราไปส่งเอาแต่ว่าของข้อดีของการออกเงินแบบนี้มันก็มีอยู่ข้อดีของการออกเงินแบบนี้ก็คือว่า นายจ้างนี่ สิส่งกลับบ้านให้เราทุกเดือนนะครับนะอยู่นี่ อยู่นี่บ่มีว่าบ่ได้ส่งเงินกลับบ้านนะครับได้ส่งเงินกลับบ้านคุเดือนได้ส่งเงินกลับบ้านคุเดือนคือว่าเขาเขาหักไว้นะ สมมุติว่า เอาสมมุติเนาะสมมุติว่าเจ้าได้ห้าพันหกพันจั่งซี้ ห้าพันหกพันเขาให้เบิกได้ บ่เกินครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่า เบิกได้นี่เต็มที่นี่สามพันอิหยังประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สมมุติเจ้าเบิกสามพันอีกสามพันเจ้าได้ส่งกลับบ้านจั่งซี้นะ คือว่าเจ้าสิกินเจ้าสิเล่นอิหยังก็ช่างเรื่องของเจ้า แต่ว่า ภายในเดือนนั้นน่ะมันต้องมีเงินส่งกลับบ้านนะมันมันได้มันได้ส่งกลับบ้านอยู่แล้วนะอยู่นี่ ข้อเสียก็คือว่ามันมันแค่ว่าบ่มีบัตรบัตรตอดแค่นั้นเองนะครับอยู่นี่อยู่หม้องบ่าวสงกรานต์อยู่นี่ เราก็จดเอาเขียนเอานะครับเราจดเอาเขียนเอาเวลาเราลงงานลงหยังจั่งซี้เนาะเราจดเอา <coughs> แล้วก็คือเพื่อนร่วมงานครับ เพื่อนร่วมงานดีบ่ โอเคบ่นะครับ บางหม้องนี่ไปอยู่อยู่บ่ได้ญ้อนเพื่อนร่วมงานบ่ดีก็มีนะครับบ่ดีก็มี อันนี้เดี๋ยวผมสิเว้า ให้ฟังในคลิปหน้านะครับเนาะเป็นประสบการณ์ของรุ่นอ้าย รุ่นอ้ายผมที่ที่มานำกันนี่ล่ะที่มากักตัวนำกันที่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำกันนี่ล่ะ ผมก็ได้โทรเล่นโทรหยังนำเพิ่น นะครับ ว่าเป็นจั่งใดเพิ่นก็ได้ย้ายงานไปแล้วล่ะนะครับเรื่องนี้ล่ะเรื่อง หมู่ที่อยู่นำกันนี่อยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะ อันนี้เดี๋ยวผม สิเว้าในคลิปหน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมันสิยาวแต่ว่าของผมนี่ก็ถือว่าโอเคครับโอเคโอเคบ่ได้ บ่ได้ว่าเลวร้ายอิหยังเนาะเพื่อนร่วมงานหมู่ทำงานนำกันนี่ก็ถือว่าโอเคครับดีดีดีอยู่
มีบางครั้งที่น้อยใจในโชคชะตา
เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็นั่นดีอยู่
ชีวิตเกิดมาก็ไม่ได้ดีเหมือนใคร
แนวใดที่เราบ่รู้งาน เราบ่รู้เฮ็ดอันนั้นอันนี้เขาเจ้าก็บอกเรา
เก็บเอาความจน ไว้เป็นแรงบันดาลใจ
เถ้าแก่บ่ค่อยได้มาบอกมายุ่งนะครับ ส่วนมากสิมีตั้งแต่
สักวันเราต้องสบาย
หมู่เพิ่นเขาเจ้าอยู่เก่าเนาะหมู่เขาเจ้าอยู่เก่าเขาเจ้าก็บอกเรา
พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวัน
เฮ็ดงานอันใดอันใดเป็นจั่งใดจั่งใดนะครับ
แต่ว่าความฝันยังไปไม่ได้ถึงครึ่ง
แล้วก็อย่างที่สามนะครับอย่างที่สามที่ผมตั้งไว้นี่คือ
ชีวิต
ที่พักที่อยู่อาศัยนะครับที่พักที่อยู่อาศัยแน่นอนล่ะครับว่าถ้าที่พักที่อยู่อาศัย ถ้ามันบ่ได้นะครับถ้ามันบ่ได้ แบบว่ามันอยู่บ่ได้บ่มีครัวบ่มี หม้องนอนห้องน้ำก็บ่ดีอิหยังจั่งซี้เนาะมันมันก็อยู่ยากนะครับมันก็อยู่ยาก คนเรา เตากงเตาแก๊สอิหยังจั่งซี้บ่มีเครื่องทำ กินอิหยังจั่งซี้ก็บ่มีนะครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นมีให้ครับอยู่นี่อยู่หม้องผมอยู่นี่ มีเครื่องซักผ้าให้นะครับห้องน้ำก็ถือว่า ถือว่าปานกลางนะครับบ่ได้ถือว่าดีว่าหยังดอกห้องน้ำ ถือว่าปานกลางถือถือว่าได้ครับได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าโอเคนะครับโอเคสำหรับผมเนาะ โอเคอยู่ เตาแก๊สก็มีให้เครื่องซักผ้าก็มีให้ห้องน้ำก็ พอใช้โอเคนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ ถามว่าเฮ็ดงานเป็นจั่งใดเฮ็ดงานเฮ็ดงานก็ โอเคครับโอเคเฮ็ดงานอยู่นี่ผมเข้างานตีห้าครึ่งนะครับเข้างานตีห้าครึ่ง เข้างานตีห้าครึ่งเลิกห่าลางเที่ยก็เลิกบ่ายสามห่าลางเที่ยก็เลิกบ่ายสี่
เอ่อ
บ่ายสองแล้วแต่นะครับแล้วแต่เถ้าแก่ คือว่าเข้างานนี่เข้างานสมมุติเข้างานตีห้าหกโมงจั่งซี้นะตีห้าหกโมงจั่งซี้ คันสมมุติว่า เราเลิกบ่ายสองจั่งซี้เราเลิกบ่ายสองเราก็สิได้ ป๊อกแปดนะครับป๊อกแปดก็คือว่า เฮ็ดงานตามเวลานะครับตามเวลาบ่มีโอนะครับปอกแปดนี่คือว่าบ่มีโอเลยนะครับแต่ว่าถ้าเฮ็ดเวลาเลยเวลาไปจักบ่ายสามจั่งซี้จั่งบ่ายสามถึงสี่โมงจั่งซี้นะเขาก็สิคิดเป็นเวลาโอให้เรานะครับมันก็คิดเป็นเวลาโอ นี่ล่ะ <laughs> เรื่องนี้ล่ะมีประเด็นดราม่ากันอยู่ปอกแปดปอกเก้านี่ล่ะ <laughs> นะครับเนาะมื้อนี้แล้วบัดทีนี้เงินถามว่าเงินบ่าวสงกรานต์ได้หลายบ่นะครับได้หลายบ่บอกก่อนเลยบ่บ่ได้หลายเลินกันดอกครับบ่ได้หลายเลินกันงานเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลนี่เฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลนี่เฮ็ดหลายได้หลายนะครับเฮ็ดหลายได้หลายก็คือจั่งกันกับอยู่ไทยล่ะครับคือจั่งกันกับอยู่ไทยเจ้าเข้างานแปดโมงจั่งซี้เจ้าเข้างานแปดโมงเจ้าเลิกห้าโมงเนาะอยู่ไทยเนาะเข้างานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงแลงจั่งซี้เจ้าบ่ได้โอเจ้าได้สมมุติว่าเจ้าได้มื้อละสามร้อยจั่งซี้เนาะมื้อละสามร้อยเจ้าบ่ได้โอเฮ็ดงานคุมื้อคุมื้อคุมื้อจั่งซี้เนาะเต็มที่มันก็ตกอยู่แปดพันเก้าพันนะครับมันก็ต่างจากคนที่เขาเฮ็ดโอนะครับถ้าคนเขาเจ้าเฮ็ดโอเลิกสองทุ่มสามทุ่มจั่งซี้เขาสิได้หมื่นสี่หมื่นห้านะครับแต่ว่าเจ้าบ่มีโอเจ้าได้แปดพันนะครับคิดง่ายง่ายส่ำนี้นะครับคิดง่ายง่ายส่ำนี้สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าได้เงินดีบ่ได้เงินหลายบ่ก็ธรรมดาครับธรรมดาถือบ่บ่บ่ได้ว่าหลายมันก็มันก็โอเคนะครับโอเคสำหรับผมบ่ขอบอกเป็นตัวตัวเลขตัวหยังดอกเดี๋ยวมันสิมีประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกนะครับเนาะมันก็โอเคครับโอเคแล้วก็ได้ส่งกลับบ้านนี่ได้ส่งกลับบ้านก็ถือว่าถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่ถ้าได้มาแล้วก็สู้เอาล่ะครับมันก็สำหรับผมแล้วมันก็คิดว่ามันก็ดีกว่าไทยอยู่นะครับมันก็ดีกว่าไทยสำหรับเรื่องค่าแรงค่าตอบแทนนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่นายจ้างมันก็แล้วแต่หม้องทำงานของเรานะครับมันก็แล้วแต่นายจ้างแล้วแต่หม้องทำงานของเรามานี่แล้วแต่ดวงล้วนล้วนครับแล้วแต่ดวงล้วนล้วนเราบ่รู้เลยว่าเราสิไปตกหม้องใดตกภาคใดแนวเราเลือกบ่ได้นะครับแนวเราเลือกบ่ได้เขาให้เรามาลงไสเราก็ต้องลงไปก่อนเฮ็ดไปก่อนถ้าบ่ดีเราก็จั่งย้ายนะครับถ้าบ่ดีเราก็จั่งย้ายงานสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ <coughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ